ไม่ขอรับเล่นละครของพี่เอ ดาราสาวคนดังขอปฏิเสธพี่เอ ศุภชัย หลังติดต่อให้ไปเล่นละครเรื่องใหม่ ต้องบอกเลยว่าเป็นคุณแม่ที่สวยเป๊ะมากขึ้นทุกวันเลยค่ะสำหรับสาวรถเมล์ คะนึงนิจที่ตั้งแต่เธอคลอดลูกชายน้องคิด ชีวิตของรถเมล์ก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นทุกวัน ล่าสุดรถเมล์ยังได้ออกมาเผยสาเหตุที่ปฏิเสธละครพี่เอ ศุภชัย พร้อมเผยว่าปฏิเสธละครเอ ศุภชัยศรีวิจิตรเพราะเกรงใจต้องเลี้ยงลูก ยังไม่กล้ารับงานยาวๆ รถเมล์งานที่ยาวๆก็อาจจะยังไม่กล้ารับค่ะ แต่พี่เอ ศุภชัยติดต่อละครมา อยากกลับไปเล่นมาก แต่ก็ปฏิเสธไปเพราะต้องเลี้ยงลูกนี่แหละ เกรงใจกลัวมีปัญหา กองถ่ายคนเยอะ แล้วเรามีข้อแม้เยอะขึ้น นักแสดงคนอื่นอีก ทีมงานอีก ไม่อยากให้ทุกคนลำบากเลยไม่เอาดีกว่า ทำรายการไปก่อน อะไรที่ใช้เวลาไม่นานมาก